สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์ม.ปลาย เรื่องแคลคูลัสตอนที่ 4 โดยพี่เอ วันอังคาร วิชาภาษาอังกฤษม.ต้น เรื่อง Future Continuous Tense โดยพี่ชิ วันพุธ วิชาภาษาไทยม.ปลาย เรื่องภาษาต่างประเทศในภาษาไทยตอนที่ 2 โดยพี่กอล์ฟ วันพฤหัสบดี วิชาสังคมศึกษาม.ต้น เรื่องเจาะเวลาหาอดีตไทยตอนที่ 2 โดยครูป๊อป วันศุกร์วิชาชีววิทยาม.ปลาย เรื่องระบบหมุนเวียนโลหิตตอนที่ 1 โดยพี่ตอง วันเสาร์วิชาเคมีม.ปลาย เรื่องกรดเบสตอนที่ 1 โดยพี่กริกวันอาทิตย์ วิชาฟิสิกส์ม.ปลาย เรื่องคลื่นกลตอนที่ 2 โดยพี่ฟาร์ม มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวันเวลา 19 นาฬิกาทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่น 6 และตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์